อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไปไหนดีครับ วันนี้วันหยุดนะเพื่อนๆ เราจะไปแก้หมู <laughs> เราจะไปแก้มือนะ ตอนนั้นที่เราไป ทับเบิกแล้วก็เขาค้อนี่มันร้อนนะครับ ทริปนี้เราจะไปแก้มือนะ เป็นภูหินร่องกล้ากับเขาค้อนะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยง 23 ครับผม อุณหภูมิที่ 32 องศา วันนี้เราจะไป กางเต็นท์ที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ แล้วก็ไป ประทับตาอุทยานในพาสปอร์ตของเราด้วยนะ คืนแรกไปนอนที่ภูหินร่องกล้าครับ แล้วคืนที่สองไป นอนแถวเขาค้อนะ ไปประทับตาอุทยานเขาค้อ แล้วก็อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ วันนี้เรามีเต็นท์ใหม่นะเพื่อนๆ เต็นท์ใหม่กับทาร์ปใหม่นะครับ เดี๋ยวจะไปกางให้ดูว่ามันเป็นยังไง ยังไม่เคยกางเลยนะ เพิ่งซื้อมาเลย แล้วก็ทริปนี้ มีหมวกกันน็อกใหม่ด้วย เสื้ออากาศใหม่อีก โช้คหน้าใหม่อีก โอ้ยทำไมใหม่เยอะจัง อันนี้เรามา คันเดียวเลยนะ แล้วก็มาเจอพี่ๆเพื่อนร่วมทางนะครับ 2-3 คันนะ เราก็ขับตามพี่เข้าไป น่าจะไปแถวๆเดียวกันแหละ ทับเบิกหรือไม่ก็แถวๆเพชรบูรณ์นั่นแหละ เขาค้อพวกนี้ ตอนนี้เวลาบ่าย 2แล้วครับเพื่อนๆ เราวิ่งมาแล้ว 211 กิโลเมตรนะครับ น้ำมันเราเหลือ 2 ขีดนะ ข้างหน้ามืดๆเลยครับผม ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 34 องศา เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันเลยครับเพื่อนๆ 320 บาทครับเพื่อนๆ 8.25 ลิตร เดี๋ยวเราแวะจอดใส่เสื้อกันฝนก่อนนะเพื่อนๆ ข้างหน้านี่มืดเชียวไม่น่าจะรอดนะครับ ตอนนี้ฝนปล่อยแล้วครับเพื่อนๆเราจอดใส่เสื้อฝนออกมาแป๊บเดียวนะ บ่าย 2:25แล้วครับตอนนี้ฝนลงแล้ว ตอนนี้เรากำลัง จะขึ้นถึงภูทับเบิกนะเพื่อนๆนะตอนนี้ 4:33ครับผมดูหมอกข้างบน โหเป็นละอองเลยนะ หมอกเยอะจัดครับวันนี้ นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกัน <laughs> ดูหมอกครับเพื่อนๆนู่นข้างบนนู่นโอ้ ละอองหมอกเลยนะเย็นนะครับตอนนี้เย็นเลย27องศานี่รู้สึกแบบ แขนนี่เย็นแล้ว ขอแซงก่อนนะพี่นะ อ๋อนี่ทางขึ้นผาหัวสิงเพื่อนๆดูข้างบนครับนู่น โอ้เย็นเลย ตอนนี้เราเข้ามาในเขตอุทยานภูหินร่องกล้าแล้วนะครับเพื่อนๆอุณหภูมิที่21องศาครับผมที่หน้ารถเรานะตอนนี้ 4:44ครับ เราเพิ่งผ่าน ทางเข้าอุทยานมานะครับพี่เขาบอกเข้าฟรีนะวันนี้วัน12สิงหานะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะ เข้าฟรีนะครับ โอ้เย็นมากเพื่อนๆบอกเลยว่าเย็นมากตอนเนี้ย
หน้าชามากเลย
เนี่ยหน้าชาหมดแล้วเนี่ย อุ้ย มองไม่เห็นเลยเพื่อนๆ ต้องค่อยๆไปนะ มอไซค์สวนมาก็ยังเปิดไฟนะโอ้โห12 กิโลครับอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า โอ้ โหมองไม่เห็นเลยเพื่อนๆนะ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับเพื่อนๆ มาดูหมอกสิครับผม สุดจัดสุดจัด หมอกอะไรจะเยอะขนาดนี้ เหลือประมาณ10 กิโลจะถึงที่หมายเราครับเพื่อนๆ ตอนนี้อุณหภูมิ18 องศานะ บอกเลยหมอกหนาจัดเพื่อนๆ โอ้ ไม่เลย สุดยอดสุดยอด ถึงแล้วครับเพื่อนๆ เราต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ใด โอ้ เดี๋ยวพาไปดูวนดูที่กางเต็นท์กันเพื่อนๆ โอ้วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะเลยอ่ะ
เยอะมาก ไม่ใช่น้อย
<laughs> เนี่ยตรงนี้ก็กางได้นี่ เดี๋ยวเราไปวนดูก่อนเนาะ โอ้ดูเต็นท์ละลานตาเลยครับผม นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ว้าว คือเต็นท์นี่ละลานตาเพื่อนๆโอ้โหนี่มันเหมือนมาดูเต็นท์ <laughs> เหมือนมาดูเต็นท์เลยนะดู อยากได้รุ่นไหนครับดูแล้วก็ไปเลือกซื้อได้
สวยนะใกล้กัน หลังด้วย
โอ้
โอ้นี่สวยมาก
เนี่ยครับ ดูรถดูเต็นท์ครับเลือกเลยนะอันไหนถูกใจแล้วก็ไปเลือกซื้อเอานะ <laughs> เต็นท์
ก็มี
เนี่ยครับโอ้เต็นท์สวยจริงๆมีแต่เต็นท์สวยๆนะ ตรงนี้ก็กางได้นะว่างจัด เลือกไม่ถูกเลย
ไม่อยู่ตรงเนี้ย
นี่เหรอ
โล่งดี
ได้
โล่งดี
โอเคเพื่อนตอนนี้เราได้ที่กางเต็นท์แล้วนะครับ นี่นะ ที่กางเต็นท์เราอยู่ตรงนี้ นี่ครับของใหม่ ไป กางเต็นท์กันดีกว่า บรรยากาศที่เต็นท์ครับเพื่อนๆนี่ครับทุ่งสนนะกลางป่าสนเลย นี่ครับเรากางเต็นท์เสร็จแล้วตอนกลางวันไม่ได้ ถ่ายให้ดูนะมัวแต่ไปซื้อของ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายให้ดูครับ ทำกับข้าวกินกันก่อน กินข้าวเพื่อนๆได้ข้าวไข่เจียวหมูสับนะ มีส้มตำ จากร้านค้าสวัสดิการเมื่อกี้ ก็มีไข่ต้ม มีอุ่นข้าว นะครับนี่ก็มีไส้อั่ว ของจากเซเว่นนะกันตาย <laughs> บรรยากาศแคมปิ้งตอนเย็นครับ อากาศเย็นนะ 21 องศา หน้ารถเมื่อกี้
ฝนไม่ตกด้วย
ฝนไม่ตกครับ ตอนนี้เวลาจะ 3 ทุ่มแล้วนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราขอตัวนอนก่อนนะครับอันนี้ลองไอเทมใหม่นะ อันนี้เป็นหมอน Decathlon ที่เราซื้อมาใหม่ แล้วก็ที่นอนพองลมอัตโนมัติ ของใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวลองนอนดูก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวรีวิวให้ดูครับ
ดูข้างในกว้างขนาดไหน
ข้างในเต็นท์เรา
วางของอะไรได้บ้าง
นี่ หมวกกันน็อกได้ ของอยู่ข้างนอกวางได้ โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ
นี่คืออะไร
สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆ ตอนนี้เวลา 7 โมงนะครับ ที่กางเต็นท์เยอะครับ น้ำในห้องน้ำแรงดีด้วย หนาวจัดเลย หนาวเมื่อคืน นี่ครับ เต็นท์ใหม่เรานะ เต็นท์ใหม่แล้วก็ทาร์ปใหม่ ดูข้างนอกครับ นี่ถ้าใครจะมากางก็ ตอนเช้ามันจะมีไอ้นี่นะ ไอ้ ก้านสนนะครับ ใบ มันจะร่วงลงมาใส่เต็นท์นะ เดี๋ยวบรรยากาศรอบๆเต็นท์ครับ ที่กางเต็นท์ป่าสนเลย โอ้อากาศดีมากเพื่อนๆ นี่ครับเต็นท์เรา เป็นครั้งแรกนะที่เรากางเต็นท์นี้แล้วก็ทาร์ปนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวรีวิวให้ดูครับ ตอนนี้ขอนั่งคิวไปก่อน เดี๋ยวเราก็จะเก็บของละ นี่ชอบบรรยากาศตรงนี้มากเลย โอเคเพื่อนๆตอนนี้ 10 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เดินทางออกจากภูหินร่องกล้าแล้วนะ เรากางเต็นท์อยู่ตรงนี้นะครับ เก็บเต็นท์เก็บของเรียบร้อย ภารกิจต่อไปเดี๋ยวไป ประทับตาอุทยานครับ เก็บของเรียบร้อยขยะไปทิ้ง มัดเรียบร้อย ไป อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับผม นักท่องเที่ยวเริ่มเก็บเต็นท์ละเดี๋ยวไปทิ้งขยะตรงนี้ ทางเข้ามาจุดกลางเต็นท์อุทยานครับเพื่อนๆเดี๋ยวสอบถามก่อน ประทับตาอุทยานตรงไหนครับ ครับ เอาขนมไหมคะ <laughs>
เราถามน้อง
ครับ ได้มาแล้วครับเพื่อนๆ อุทยานภูหินร่องกล้าครับผม เดี๋ยวเอาขนมให้น้องแหละ นี่ค่ะ <laughs> อีกคนนึงอ่ะ ของพี่อ่ะ <laughs> สวัสดีครับ แต่ครับภารกิจเสร็จสิ้นแล้ววันนี้ ประทับตาอุทยานภูหินร่องกล้าเรียบร้อยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ